ประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็ มองในส่วนของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงมาค่อนข้างมากเช้านี้เนี่ยทะลุระดับ 31.30 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐขึ้นมาก็ มองเป็นโอกาสในการเข้าไปทำกำไรในส่วนของ USD Future ในฝั่งรองได้ โดยถ้าดูในส่วนของปัจจัยภายนอกเองเนี่ย ดัชนีดอลลาร์สหรัฐก็ดูค่อนข้างจะทรงตัวหลังจากที่ ปรับตัวร่วงลงมาทำจุดต่ำสุดในรอบ 5 สัปดาห์ที่ระดับประมาณ 81.49 โดยทั้งนี้มองในเรื่องของการประชุมของธนาคารกลางต่างๆ โดยเฉพาะในส่วนของเฟดเองที่นักลงทุนยังคงต่างรอจับสัญญาณในเรื่องของกรอบเวลาในการเริ่มชะลอ QE ลงเนี่ยว่าจะ มีความชัดเจนออกมาจากหลังการประชุมหรือไม่ก็ยังคงต้องจับตาดู ในคืนนี้ แล้วก็ ดูในส่วนของนโยบายการคงอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับต่ำเนี่ยตลาดก็มองว่าเฟดน่าจะแสดงความเห็นที่สร้างความเชื่อมั่นในเรื่องของประเด็นดังกล่าว แต่ว่าก็ยังมีในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเลข GDP ไตรมาส 2 ที่คาดว่าจะ ชะลอตัว กว่าไตรมาส 1 เนี่ยก็ทำให้ มองว่าในส่วนของตัวดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยก็ยังมีความไม่แน่นอนว่าจะสามารถดีดกลับได้มากน้อยแค่ไหน แต่ว่าถ้ามองในเรื่องของความชัดเจนในเรื่องของกรอบเวลาที่จะเริ่มชะลอ QE ลงถ้ามีออกมาจากทางเฟดเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเห็นการ rebound ของดัชนีดอลลาร์สหรัฐได้อยู่เหมือนกัน ขณะที่ตัวเลขในภาคแรงงานเนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่า น่าจะเห็นการฟื้นตัว ในส่วนของการรายงานที่จะมีออกมาในคืนวันศุกร์นี้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าดูในส่วนของค่าเงินบาทในบ้านเราเองเนี่ยยังถูกแรงกดดันจากความกังวลในเรื่องของปัจจัยทางด้านการเมือง โดยล่าสุดเนี่ยก็ คงต้องตามดูว่าในส่วนของการประชุมครม.ชุดเล็กที่จะมีการประเมินสถานการณ์ของการชุมนุมของกลุ่มประชาชนในวันที่ 4 สิงหานี้เนี่ยว่าจะมีการออกพรบรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรออกมาหรือเปล่า ก็ยังถือว่าประเด็นทางการเมืองเนี่ยยัง มี ความ น่ากังวลอยู่เหมือนกัน ซึ่งก็ทำให้ในส่วนของ ปัจจัยในเรื่องของ Fund Flow ส่วนหนึ่งเนี่ยที่ยังคงรอความคืบหน้าจากปัจจัยภายนอก แล้วก็เริ่มยังคงเห็นในส่วนของการชะลอการเข้าซื้อในตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็มองในเรื่องของการเมืองก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยเหมือนกันที่ทำให้ภาพของ Fund Flow ยังไม่ค่อยชัดในช่วงนี้ แม้ว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยกลับมาซื้อในส่วนของตลาดตราสารหนี้เมื่อวาน 9.6 พันล้านบาท แต่ว่าก็เป็นการ การกลับมาซื้อหลังจากการขายสลับออกมาในช่วง 2 วันทำการก่อนหน้านี้ โดยในส่วนของ USDQ13 เนี่ยมองแนวโน้มน่าจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นทดสอบระดับ 31.44 บาท ต่อดอลลาร์สหรัฐในเบื้องต้น แล้วก็ถ้าผ่านขึ้นไปได้เนี่ยก็ มีลุ้นให้ขยับขึ้นต่อเข้าหาบริเวณ 31.50 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ตามทิศทางการอ่อนค่าของเงินบาทที่มีโอกาสไปทดสอบระดับ 31.40 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ แนะนำสถานะ long เดิมที่เปิดเอาไว้ในส่วนของ USDQ13 เนี่ยสามารถถือสถานะต่อไปได้ แล้วก็สถานะใหม่ ให้เข้าเปิดสถานะ long เพื่อไปรอทำกำไรบางส่วนใกล้ 31.50 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ทั้งนี้ให้ตัดขาดทุนที่ระดับ 31.25 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ส่วนSET 50 Index Future เองเนี่ยก็หลังจากเมื่อวานเนี่ยดูจะร่วงลงค่อนข้างแรงในช่วงท้ายตลาดปิดที่ระดับ 962.50 จุด มองในส่วนของความกังวลต่อปัจจัยทางด้านการเมืองเนี่ยเป็นแรงกดดันทำให้เมื่อวานเนี่ยร่วงลงสวนทางกับตลาดภูมิภาค แต่ว่าก็มองในเรื่องของการประชุมของเฟดเนี่ยเป็นประเด็นที่ยังคงจับตาดูกันอยู่ แล้วก็เมื่อวานเห็นนักลงทุนต่างชาติกลับมาซื้อสุทธิใน Safety Index Future 1,169 สัญญา ทำให้กรอบการเคลื่อนไหวในวันนี้เนี่ยมองการอ่อนตัวลงอาจจะชะลอแถวระดับ 955 ถึง 950 จุดก่อน แนะนำให้ทยอยทำกำไรสถานะ short บางส่วนที่บริเวณดังกล่าวโดยปิดสถานะทั้งหมดเหนือระดับ 972 จุด ส่วน Gold Future เนี่ยมองแนวโน้มยังน่าจะแกว่งตัวในกรอบแคบๆต่อไปแม้ว่า ถ้าดูในส่วนของ ค่าเงินบาทเนี่ยก็อ่อนค่าลงแล้วก็ช่วยประคองการ ปรับตัว อ่อนตัวลงในระหว่างวัน แต่ว่าถ้าดูในส่วนของ ปัจจัยที่ยังต้องติดตามดูเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัว ราคาทองคำมีความผันผวน ในระหว่างวันอยู่เหมือนกัน ส่วนตัวเลขเงินเฟ้อของยูโรโซนวันนี้เนี่ยก็ยังต้องติดตามดูกันต่อถ้าปรับตัวมากขึ้นมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ระดับประมาณ 1.6% ก็อาจจะทำให้ในส่วนของราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสขยับขึ้นได้ เล็กน้อย แนะนำสถานะ short GFQ13 ยังถือสถานะต่อได้โดยตัดขาดทุนในระดับ 19,820 บาท ส่วน Brent Crude Oil Future ยังมองว่า น่าจะเห็นการย่อตัวในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด ก่อนที่จะ รู้ผลในส่วนของเฟดว่าจะมีความเห็นในเรื่องของนโยบายทางการเงินอย่างไร แล้วก็ ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ยังคงติดตามดูกันอยู่ นอกจากนี้ยังได้แรงหนุนในส่วนของตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐที่รายงานออกมาจาก API เมื่อคืนนี้เนี่ย ปรับตัวลดลงประมาณ 700,000 40,000 บาร์เรลต่อวัน แล้วก็ในส่วนของ คาดการณ์จาก EIA ที่คาดว่าจะปรับตัวลดลงประมาณ 2.3 ล้านบาร์เรล ก็ยังคงเป็นแรงหนุนในส่วนของ ทิศทางของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ทำให้downside ยังมองจำกัดที่ระดับประมาณ 106.5 เหรียญต่อบาร์เรล ส่วน BRQ13 เนี่ยก็มองว่า ยังไม่น่าจะต่ำกว่าระดับ 3,330 บาทในวันนี้ มองในส่วนของค่าเงินบาทก็ยังเป็นอีกปัจจัยที่ช่วยหนุน แนะนำให้ถือสถานะ long ต่อไปได้ โดยสถานะใหม่ถ้าไม่หลุดบริเวณดังกล่าวก็สามารถเข้าเปิด long ได้ โดยมองแนวรับที่ระดับ มองแนวต้านที่ระดับ 3,362 บาท ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ